เป็นเรื่องที่สองเรื่องที่สองครับแต่ว่าซีรีส์แรกเป็นซีรีส์สองอีพีเรียกว่าซีรีส์น้ำจิ้มออกมาตอนปีที่แล้วครับ The Innovation ออกมาลองๆดูก่อนแล้วก็แฟนคลับชื่นชอบเราก็เลยได้ปล่อยตัวเต็มออกมาซีรีส์นี้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นภาคต่อกันนะครับใช่ครับเป็นอีกเรื่องนึงเลยเรื่องนี้เป็นยังไงกเรียกว่าเป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกเลยก็เตรียมการบ้านอย่างหนักครับมีการซ้อมประมาณเป็นเดือน2เดือนเลยครับกว่าจะได้ซีรีส์ตัวนี้ออกมาครับก็เป็นการถ่ายที่ค่อนข้างพวกเรา คือมือใหม่สําหรับก <c oughs> ารเ <c oughs> ข้าวงการนี้ก็คือการถ่ายทํามันก็จะแอบเขาจะช,ช็อกนิดนึงเพราะว่ามันต้องเติ่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าใช่ไหมแล้วก็ไล่ถ่ายยาวเลยถ่ายถ่ายปุ๊บจนถึงสี่ห้าทุ่มพอเราจะกลับบ้านไปอาบน้ําล้างหน้า <c oughs> <c oughs> อ่านบทอีกฝั <c oughs> กนเล่ได้มาอ, <c oughs> อีกฝันเล่นได้มาอีกแล้วเราต้องวนลูปนี้อยู่ประมาณส <c oughs> องสามเดือนสามสี่เดือนเหมือนกันครับแอบช็อกอยู่ตอนแรกแต่ก็แต่ก็เป็นในที่ท้าทายแล้วก็สนุกที่ได้ลองครับแล้วก็แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ ในานะที่เราเองก็ยังไม่เคยผ่านอ่านไปด้วยกันก็ต้องมาเลี้ยงลูกโอ้ให้ให้พี่ที่อายุเยอะกว่าพี่คือจริงจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนแต่ว่าเราก็รักเด็กๆครับชอบเล่นชอบอะไรอย่างนี้แล้วก็นักแสดงในค่ายของเราน้องมาวินกับน้องเรียใช่ทั้งสองคนก็น่ารักมากๆแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นคุณพ่อจริงๆเลยอ่ะคือน้องน่าเอ็นดูมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกับน้องตลอดก็สนิทกันครับแล้วก็ดีใจมากๆน้องเองก็ ถือว่าจริงจน้องมีประสบการณ์มากกว่าพวกผมอีกครับโอ้ถ้าเรื่องการแสดงน้องน้องใช่เป๊ะก็คือเป็นคุณพ่อที่ได้น้องช่วยสอนการแสดงของเราครับต้องการอยากค่อนข้างตัดส่วนยาเก่งตั้งรับมือตอนแรกเลยที่รู้ต้องมาเรียนตอนแรกผมว่าได้ได้เวิร์กช็อปช่วยค่อนข้างเยอะจากกูตานี่แหละครับก็เรียกผมฝาแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันเนาะน้องน้องเรอาน้องผู้หญิงอยู่ฝั่งผมก็ผมก็ได้เข้าไปเวิร์กช็อปกับน้องจริงๆคือน้องเก่งกว่า <laughs> บททุกโยงทุกอย่างเนี่ยน้องแบบเป๊ะมากแล้วก็น้องเสือลมได้ดีมากมันช่วงนั้นแหละที่เราได้ทํางานด้วยกันแล้วมันไอซ์เบรกแล้วก็เลยแบบผ่อนคลายขึ้นแล้วผมก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเองว่าแบบเออการที่จะเป็นคุณพ่อแบบเลีงเดี่ยวเนี่ยมันต้องมีคาแรคเตอร์ยังไงต้องเวลาคุยกับลูกควรที่จะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับพอคนคลางคนขลาง,ง,งยากพอเราก็ ห่างอายุห่างจากการเป็นพ่อค่อนข้างไกลเหมือนกันครับส่วนน้องผู้ชายนะครับน้องเอราทอนหรือว่าที่รับบทเป็นมาวินนะครับก็น้องเอเนอร์จีดีมากเลยครับก็คือเจอกันวันแรกก็สนิทกันเลยเหมือนแบบเป็นเด็กผู้ชายอยู่แล้วด้วยอไรเงี้ยเราก็เลยเล่นกานสนุกกันแล้วก็สนิทกันไวแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับรัาบรื่นมากเยี่ยมเลยครับเรือมครับโอ้ฟันฟันหมูอะเขาฟันมากครับผมผมจะไปเรียกว่าอะไรผมจะเข้าหาเขาตลอดเวลาเข้าหาใช่ เข้าหาผมว่าเรียกลูกแรงแต่นี่ก็รับแรงเหมือนกันรับแบบรับแล้วปัดทิ้งอ่ะรับเสร็จแล้วก็โยนทิ้งเงี้ยคือใจแลวแอบเป้าเหมือนกันนะก็คือเขาเขาทําผิดเหตุการณ์ก็คือในวัยวัยแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาทําความผิดมาหันครั้งใหญ่หลวงกับเราทําให้เราเสียใจมากเราต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับกลับมาก็ย่างจะมาเจอเรียนโรงเรียนด้วยกับลูกเราอีกเราก็หนีแล้วหนีอีกเขาก็ยังตามมาเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยเราคงจะแบบมีทีเด็ดอะนะครับ อะดูเนี่ยครับเค่ผมจะพูดผมยังพูดไม่ทันเลยแล้วในเรื่องผมจะง้อเขายังไงแล้วต้องไปติดตามชมต้องไปดูเก่งดีต่างภากาบอกว่าถูกแล้วสีนิดเด่นมากระดับปริญญาเอกปริญญาเอกคู่เราอาจจะไม่ถึงปริญญาเอกคู่ผมให้คำนิยามมันเองนี่ไม่มีใครตั้งให้ผมเพราะผมให้กันเองตอนที่ไปไปดูเขาเล่นกันครับผมอ่ะคิดว่าผมกับพี่กอล์ฟอะมันแบ่งเป็นสามระดับใช่ไหมครับคือ มีช่วงเรียนช่วงที่โตขึ้นมาหน่อยเรียนมหาลัยกับช่วงวัยทำงานเนี่ยเราแบ่งกันว่าช่วงเรียนเราเป็นเหมือนปฐมปฐมมัธยมต้นก็แบบน่ารักน่ารักจุ๊บหอมแก้มอะไรอย่างนี้พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราให้มันเป็นวัยผู้ใอยากรู้อยากลองรู้อยากลองแล้วก็จะมีวัยผู้ใหญ่ที่เป็นปริญญาตรีอันนี้ก็จะโรแมนติกขึ้นมาหน่อยก็ของคู่เราจะเป็นแบบครบรถคบรถครับแล้วก็ของคู่นู้นอ่ะเลยปริญญาตรีไปอีกแซ่บทุกอีพีจริงๆครับปริญญาโทสองใบปริญญาเอกอีกหนึ่งใบ โอ้โหสนิทกันมากครับ <sk r ub> ก็เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจ <c oughs> จริงอันนี้จริงนะครับแบบบางทีเราเล่นอ่านเลิบซีนแลน้วกันยกตัวอย่างเลิบซีนแล้วกันบางทีเราเนี่ยไม่ได้เตรียมมันก่อนเข้าไปเลยนะครับเราก็รู้กันว่าเออเราได้ทําแบบนี้ได้ทําแบบนั้นไม่ได้เราก็แบบไม่ต้องพูดแล้วอะ่ะ <c oughs> คือมันเข้าไปมองแล้วก็จับจับจับนิดนึงอ่าเข้าใจแล้วว่ามันต้องไปประมาณก็คนจับมือจับไม้จับมือจับจับตัวอะไรก็พอเลยก็อเข้าใจก็ค่อนข้างไว้วางใจใช่ครับผมซึ่งกนและกันครับแรกๆ สมัยเรื่องที่แล้วอาจจะแบบเกรงมากเราค่อนข้างต้องไอซ์เบรกกิ้งประมาณนึงแต่ว่าพอเรื่องนี้ก็สบายใจมากๆครับง่ายขึ้นเยอะครับหลายขึ้นหลายขึ้นครับผมเความสบายใจอ่ะสบายใจบออแงงยัไจริงๆนะผมไปเล่นกับคนอื่นอ่ะผมนี่เกรงแบบเกรงเหงื่อแตกเลยนะบทเขาต้องมีไปแบบแวะแวะกับคนอื่นบ้างอะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูเลยเดี๋ยวได้ดูกันจะได้เห็นแล้วผมอะเกรงเกรงเลยแบบ เหนือแตกเลยตอนทายอ่ะอย่าเข้ามานะอย่าอย่าไปจับอย่าไปโดนตรงนั้นอย่าไปโดนตรงนี้อย่าแต่พอเล่นกับคู่เราอย่างเงี้ยอะไรก็ได้แค่มันคืออยู่ในบทบาทแล้วมันก็อยากให้มันทําออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับบทก็ด้วยพี่กอบด้วยอีจริงจริงๆครับถ้าไม่ใช่ปีเตอร์ก็ครับถ้าไม่ใช่พี่กอบก็อาจแอบ คิดว่าแอบยากน็าลยทำงานยากกว่านี้มากมากเลยแหละแต่พอเป็นพี่ก๊อปเนี่ยก็เออสบายใจเหมือนกันเลยครับอละคำตอแล้วคำตอบวถ้าถ้าตองเล่นกับคนอื่นนี่อาจจะคิดหนักอยู่ครับว่าเราต้องบอกผู้จัดว่าเอ๊ยยังไงดีได้ถึงไหนอะไรเงี้ยคงต้องมีการคุยกันเพราะเราก็แอบตัวอยู่อะไรเงี้ยครับแต่พอเป็นพีเตอร์ก็สบายใจครับถึงหนถึงกันครับผู้ดีก็ได้นะผู้หญิงเยอะๆก็ได้พอแล้วพอแล้วโอเคโอเค พูดซัพพอร์ตแต่ได้บทแล้วนะครับใช่ครับคือได้บทปุ๊บคุยกันก่อนเลยแบบเอ้ยปีเตอร์อ่านบทครั้งแรกเสร็จโทรหาพี่ก๊อฟเลยพี่ก๊อฟเปนขนาดนี้เลยวะคือเราต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหมเมื่อคืนหนึ่งในบทบาทใช่ไหมพอแบบอ่านบทแบบไม่กี่อีพีอีพีประมาณสองอีพีเองครับสองอีพีใช่อ่านอ่านออนไลน์แล้วเราก็โทรคุยกันอีกประมาณสองชั่วโมงนานนานก็อ่านบทนานกว่ามากครับแต่แต่พอเป็นพี่ก๊อฟเนี่ยเราพูดอะไรก็ได้ไงสบายใจที่แบบ เออพอตรงนี้เราไม่โอเคเราไปบอกเรับต้าไหมเราแชร์กันไหมอันนี้อาจจะลำบากใจที่จะเล่นออกไปที่จะพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นน้องก็ยอมหมดไม่ต้องสลับกันเพราเป็นพี่ผมก็เลยยอมหมดเอ้ยในส่วนใหญ่ผมยอมพี่กอล์ฟนะครับเนี่ยไม่ใช่พี่กอล์ฟยอมหกใช่เหรอใช่ก็จำยอมกันไปครับผัดๆกันจริงๆส่วนตัวของกอล์ฟเองนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยครับอยากแค่ว่า ออกไปแล้วทุกคนชื่นชอบแค่นั้นเองเลยครับแบบเรียกได้ว่าสร้างความสุขให้กับทุกคนได้ก็ก็พอใจแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรต่างๆตามมามากเท่าไหร่อะไรย่างเงี้ยครับให้มันเป็นโบนัสแทนประมาณนี้ครับตอบพระเอกเกินเนาะจริงก็แบบพระคุณนพอคุณเจ้ารุนมากเพราะมันก็เป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกของผมแล้วก็กลัวกลัวว่าแบบจะแสดงได้ไม่ดีทําให้คนดูแบบเอ๊ะมันไม่สนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้จัดเองปีเตอร์เองหรือว่า นักแ,แสดงทุกคนในค่ายก็เหมือนตั้งใจมากแล้วเขาก็แบบเล่นดีเลยเ <Audio S 1> นยี่ตอบแบบในใจจริงถูกแล้วที่คิดจริงๆอ่ะ,ๆๆอะ <laughs> นั่นแหละเพราะว่าจริงๆผมเป็นเพศะนะครับแล้วก็ทางานเพศะเป็นหลักแล้วก็ไม่เคยเรียนเรื่องของเรื่องของการแสดงอะไรแบบนี้มาก,ก่อนเลยแล้วพอได้ลองทํามันก็ยากจริงๆครับคาดหวังแค่ว่าออกไปโอเคแบบทุกคนชื่นชอบก็พอใจมากๆแล้วครับที่ก็หวังแค่นั้นผมว่าอยากให้ดังผมอยากให้ดังเพราะว่าทุกคนจะได้ดูไงเพราะว่าในเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ความรัก แบบรูปแบบเดียวมันมีหลายรูปแบบมากทั้งผู้ใหญ่แบบครอบครัวที่แบบอาคุณพ่อคุณแม่ซัพพอร์ตลูกยังไงคนรักกันเขาซัพพอร์ตกันยังไงคนที่รักกันแต่แบบเพือสถานะต่างกันมากอายที่จะมีคนนี้เขาจะต้องแก้ปัญหา,ยยาน,นี้ยังไงอะไรเงี้ยมันมีหลายรูปแบบมากๆครับก็เลยอ,อยากให้ดังอยากให้ดังท<จ>ุกคนดูก็จะได้ได้ข้อคิดคอ,อะไรกลับไป ผมฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องรีเลฟนะครับเพิ่มใหม่หัวใจเดิมออนแอร์ที่ช่องวัน31เวลาสีทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เลยโดยเริ่มเสาร์นี้วันที่29พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับและใครที่แบบอยากดูอันคัดแบบจุกจุกเอ็นซีที่เราโมโกันไ้เมื่อกี้ไปตัดสินกันได้เลยนะครับในไอ้ฉีครับเวลา5าทุ่ครึ่งทุกวันเสาร์ครับขอบคุณครับ